สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจองซานแนวเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับ เกมลับๆตื่นๆครับผม ความฝันของมาเก๊าซานเนาะอยู่น้ำค่ายPGอีก เหมือนเดิมครับผม มา เพิ่มเติมเดี๋ยวก็หู้ครับผมสิได้เพิ่มหรือสิได้เติมมาขยับ bet ก่อนจัดไป bet 30ก่อนเลยครับผม เปิดเทอร์โบมา ทุน1,500 170.45นี่มันสิเป็นจังไดเหรอ เอาเบาๆไปก่อนเอามาเร็วมาเร็วไว้มาอีกเอาเหงาไปเหงาไปวัยรุ่นเหงาไปอีกจักที อีกทีเนี่ยนะเนาะ อีกทีเนี่ยนะมีอีกบ่จัดมาให้เบิดครับผม มายาวๆเลยเป็นจังไดครับผมเทียแรกก็รางวัลก่อนโตไปแล้วครับผม โอ้โหเด็ดเกินเนาะ 769.50 ครับผม โอ้ย มาดีครับผมเกมนี้คืออยู่เนาะบ่ได้เล่นตังบักดนเอาจัดไป เป็นจังไดไว้เกิดอีกเอาเหงาไปเหงาไปอีกจักเทียนี่เป็นจังได มาอีกหน่อย ลูกพ่อเป็นจังไดเหรอ คิวอีกเอาเหงาไปเหงาไปเอมาสวยงามเอาลูกเต๋าอีกโอ้ยแตกคักแตกแน่ครับผมโอ้โหมา บ่ฟาดเป็นหมื่นไปแล้วตีนี่โอ้ย 4,879.50 โอ้ยหามเงยกูตื่นเบิดเนาะ โอ้ยคิดว่าจะแตกเป็นแสนเป็นล้านไปแล้ว เนาะ โอ้ยวะวาบเลยวะ กดปุ๊บเขาปั๊บกดปั๊บเขาปุ๊บเป็นจังไดเขาปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเป็นจังไดล่ะเหรอ ฟรีนี่ฟรีหมุนฟรี15เที่ยวครับผมต้องจัดเร็วจังหวะนี้เนาะ อย่าไปหยองอย่าไปหยองครับผมของมันร้องได้โอ้ย โอ้ยโอ้ยเนาะ เอาน้อยเพี้ยน ตอนยังบ่เขามันคือแตกได้แตกดีแท้วะ เพราะเขาฟรีนี่ฟรีมันบ่แตกตีเฮ้ยเป็นจังไดมันเป็นจังไดเหรอคือเว้าดูเขาเว้านั่นคักแท้โอ้ยเนาะ ลิ้นก็พันกันเบิดแล้วพี่น้องโอ้ย โอ้โห จบเลยครับผม สวยงามบังใหญ่ๆคำโตๆอีกจักเทียก็บ่ได้เนาะโอ้ยเนาะ รางวัลก็โตไปครับผม774ครับผม เบาๆไปก่อนเนาะ เจ๊ใจก็อยากได้นักๆล่ะครับผม มา โอ้ยคอก็แห้งครับ ไป โอ้โห โอ้มา บนหนักเท่าใดวะ24โอ้โห ลูกเต๋ามาสวยงาม ได้ไหลบ่อีโอ้ยอีบ่ลง โอ้รางวัลก้อนโตอีกคือเก่าล่ะครับผม648เนาะเอ้ยก็ถือว่าสวยงามอารามแท้เกินครับผม เนาะ เอาลูกเต๋ามาดอกนี้ เคสวย มาบักนาฬิกาเดือนงามๆนี่มา จักมันเป็นหยังติดแต่สะอึกอยู่นี่ล่ะ เนาะ สะอึกได้สะอึกดีครับผม เอ้ยเอบ่มาวัดทองสามเนาะโอ้ได้อีก 2,143.50 ครับผมโอ้ยเบาๆไปเนาะมา อีก2เทีย มาหนักๆเลยลูกจัดหนักๆมาเอต้องมาเร็วลูกพ่อโอ้ยเอบ่มาได้เคไปก่อนเอ้ยได้ เจไปก่อนโอ้ยอิหยังวะหลงเบิดแล้ว10มาสวย อีกจักเทียเนี่ยเป็นหยังเหรอบักนาฬิกาโอ้ยบ่มาวะ เอายังได้อยู่โอ้โหมารางวัลก่อนโตไปครับผม เท่าไหร่ 3,274.50 ครับผมโอ้เอาเรื่องอยู่เด้นี่แตกไป 1,400 แล้ว เอ้ย 14,000 บ่แม่น 1,400 ครับผมมารวมรางวัลทั้งเบิดกันครับผม เท่าไหร่ 7,132.50 เนาะครับเนาะก็ถือว่าบ่เบาเท่าใดเด้นี่ก็จัดหนักจัดเต็มอยู่เนาะ สั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจองซานแนวนำเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็เซาๆที่แปลว่าพอครับ